สวัสดีค่ะทุกคน
นี่คือบรรยากาศ
วันนี้เราก็อยู่ที่
ยามเช้าที่ The Location สวนผึ้ง
The Location ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ อันนี้บรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีหมอกให้เห็นนิดนึงนะคะ หมอกไม่ได้ฟูเต็มนะคะ ที่นี่ก็จะมีสระ
ยังไม่มีฝน
ว่ายน้ำแบบใหญ่มากเลยค่ะ
แต่ก็ยังมีหมอกให้เห็น
นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศหมอกยามเช้านะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ฟูเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็มีให้เห็นอยู่นะคะ อากาศเย็นสบายดีค่ะ ใครจะเล่นน้ำก็สระน้ำใหญ่มากเลยนะคะ เล่นเพลินๆกันเลยค่ะ ให้ทุกคนไปชมบรรยากาศกันนะคะ
มีหมอกให้เห็นอยู่นะจ๊ะ